สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Terraria part ที่ 6
ใช่เหรอ
part ที่ 6 แล้วเว้ย เล่นต่อจาก part เดิมเลยครับเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวจริงๆ หาหนังสือ
คุณสลับ
โอ้ย ทะเลทรายอีกแล้วเยอะจัง โหแล้วมีดินแดงแดงด้วย แมปมันใหญ่อย่างว่ายังไม่เจอปราสาทเลย ถ้าแม่งอยู่ด้านซ้ายนะเราจะเป็นอะไรที่อึ้งไปเลย
ในที่สุดเราก็เจอธนู
ธนูอะไรอ่ะ
เออไม่น่าดู ผิด
เอา
มันก็เป็นแค่บูมแรง
เรามาทะเลแล้ว เสียงว่าปราสาทน่าอยู่ด้านซ้าย เจอ NPC นักตกปลา ลาก่อน NPC นักตกปลาตายซะ จะทำยังไงกันแน่นะ น่าสงสาร พอกายพอกาย อยู่นี่นะ ต้องตกข้างบนอากาศ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เพลงแม่ง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้อีกดวงเดียว เรากำลังวิ่งไป
ไปไหน
ไปที่ป่าแห่งหนึ่ง เราจะไปหาของให้น้องเกม
เยี่ยม
ได้ใส่กัน เราต้องการเยอะมาก ไหนดูซิอยู่ไหนอ้อถึงแล้วป่าโอเค เตรียมตัวลงได้ โหเจอทรายอัดหน้า อะไรบ้างวะนะ เออชืบ โอ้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  ถ้ารู้ตั้งแต่แรกนะไปด้านซ้ายดีกว่า โอ้ย โอ้ไม่มีอะไรเลย วางเปล่า
พรุ่งนี้มีการบ้านไหมลูก ทำยัง
ยังครับ
ทำแล้วลูก
ยังครับล้อเล่นล้อเล่น
ทำไมไม่ทำนั่งการบ้าน
โอ้โห มันเอาเรื่องมันเอาเรื่องอ๋อ เอาขึ้นมาตรงนี้เลย อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ยโอ้ยเมื่อยจังจัง ชูริเคน อ๋อ สบายแล้ว
ได้ของยัง
ฮะ
ได้ของยัง
กำลังหา
สุดยอด
กำลังไล่ฆ่าอยู่ อันนี้ เอาไว้ตอนบอส อ้าวโดนน้ำ ลีดอ๋อใช่ลีดจริงด้วย อ้าวไม่เกม โดนปิรันย่า
อ๋อเดี๋ยวตามก็เด็กโป บ้านชาวแล้วด้วยว่า
อะไร
ลงล่าจนลืมบ้านเลย
อ๋อ โคตรเท่ เนี่ยแหละในเนี่ยแหละมี 100% เฮ้ย
ตายเหรอ
เปล่า
อะไรครับ
อ๋อเนี่ยแหละเนี่ยแหละ โอ้โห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 
เดย์แล้ว
ลวงแมป
ครับ
ถามแม่หน่อย
โดนเลย400 กว่า
ว่า
ได้มายังให้แม่เจ
โคตรแรง
ยัง
ประชุมวันที่เท่าไหร่
แกประชุมวันที่เท่าไหร่วะ
เจอแค่เนี้ย
อ๋อเกตเหรอนี่น้องแก๊ป
อ้อย
ที่16 พฤศจิกา8 โมงเช้า ไอ้ควาย ใช่ไหมเกต
อะไร ฮะ ใครวะ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกล้งเล่น
ใครวะ เออ Heavy work wage จะทำอะไรวะเนี่ยลืม อ๋อแหละ นี่ ระเบิดเทระเบิด ตั้งรูปปั้นไว้ ไม่นะเราไปป่ามาไม่ได้หาอะไรเลย เกม คืนนี้ไฟบอสเปล่า
ไปเลยดิ
ไฟเหรอไฟปะ
ไปดิ
เดี๋ยวเราไปหาก่อน ที่คราฟอยู่ไหนวะ
แม่ไม่ชอบจริงๆของฉัน
โอ้โหไกลเหลือเกิน อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ยตรงนี้ คิมสันอัลต้า โอเคเดี๋ยวเรามา ไม่เดี๋ยว ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ก็ได้นี่หว่า เพื่อความว่องไว เกมตายอนาถมาก สับแดกสับแดกวิ่งไปวิ่งไป ถามก่อนเกม ไหวเปล่า โอ้โหเจออย่างนี้ เดินไปดีวะโอ้โหวาร์ปมาเลย กลิ่นนี่ไล่มาเลย เดินช้า พายุมันแรงเหลือเกิน บินขึ้นมา
เกต
ฮะ
ใน อันเนี้ย ของแมปอะมึงเห็นมีใครยืนอยู่ไหม
ทำไมวะ
เออของแมปอะ
สุดของแมปอ๋ออันนั้นเหรอ NPC
เออ
ตอนที่เราไปนี่ไงตอนที่เราไปถึงไอเนี่ย NPC ทะเลมันจะอยู่ตรงนั้นอะ มันจะมี quest ให้ตกปลาแล้วมันจะให้ของมา
เออไปแล้วพร้อมยัง
สร้างบ้านให้มันเดี๋ยวมันก็ warp มา เราตายอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งมาเลย มันแหลกมาเลยมาเลย
เกมพาเราไปหาไอ้นี่หน่อยดิเกมที่เกมขุดลงไปนี่เกมเคยเจอนี่บ้างไหม
เจออะไร
เจอไอ้นั่นอะมันเรียกว่าอะไรวะ
โอ้โหมีดาบอะไรของโหดมันไม่เคยแบ่งเพื่อนหรอก
ไม่ใช่ดาบ มีไอ้นี่ไหม
โอ้คน
มีไอ้นั่นอะที่มันเป็นรูปตาที่เราบอกว่ามันเอาไว้คราฟของอะ มีไหม
ลูกตาวันนี้อันนี้
มีไหมมีไหม
ไม่เห็นเอ้ยหอก
เราให้
เอาละ กูเรียกว่าอยู่ใครอยู่ดีก็ไม่ได้ จะดูด้วย
<laughs> มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กล้อเล่นล้อเล่น
มาดู มาทำไมวะเนี่ย ขอโขดไปเนี่ย
เบา
เบามากไอ้เหี้ยมันปากกระแลสัตว์ พยาบาลแบบคุณปู่
เกมพาเราไปหาไอ้ลูกตาหน่อย
มา
แล้วเราจะได้สู้บอสเดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้สู้กันพอดี
มีเหรอวะลูกตา
มีเคยเจอปะล่ะ จำได้ไหมที่เราพาเกมไปก่อนที่เกมยังมา adventure กับเราอะ
เคยเจอ
เออจำได้ไหมเคยเจอใช่ไหมพาเราไปหน่อยดิเราจะ craft ของ จะ craft ที่เรียกบอส
โอเค มานี่มาฝั่งนี้
เอามันอยู่ฝั่งนี้เหรอ ปิดประตู
จำได้บ้างวะ เพิ่มมาเลย เออ เออ มันมีทางที่เราลงเหมืองมาอยู่นี่หว่า เอ้ยคอยด้วยมืด
ตรงนี้มีไหม
ไม่ใช่ ใกล้ถึงแล้ว เล็กด้วย
ใส่ที่เราให้ยัง เนี่ยที่เกาะเนี่ย
เกมให้อะไรบ้าง
เราให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ที่เกาะ
ให้อะไรอ่ะ
ที่เกาะ เกาะกำแพงอะ
คืออะไรวะ
เนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยข้างล่าง
เอา
ลงไปลงไปเอาอีกทางหนึ่ง
โอ้แสงแสง
ลงไปลงไป ลงไปลงไป
ลึกจังเลย ใช่เหรอตรงนี้เหรอ
ลงไปลงไป
แก๊ปอยู่ข้าวยังแก๊ป
นะ
ใช่ใช่ตรงนี้ใช่หรือเปล่าวะ
มากินข้าวตักลากก่อนเลยมาเลยไม่ต้องรอ
ลงไปลงไป
ฮะ ไม่อยากได้ไงไม่ข้าวตุ๊กไม่กินเหรอเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เกม เราเจอสิ่งพิเศษมหัศจรรย์มาก
ว่า หัวใจนี่ว่า
มันต้องเป็นของเรา
ก็เสียกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเวลาเกมเดี๋ยวเราให้
ไม่เป็นไรเรามีอยู่แล้ว
มันไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอเกม
ไม่ใช่เรามาผิด เอ้ยขอกล้องมีอะไรไหม
มีอยู่เข้าไปดิ มีที่เกาะกำแพงอยู่ เกมเราเจอหัวใจอีกแล้วเอาปะ
เอา
เอาปะ
มารับกูก่อนมองไม่เห็น
ลงมาข้างล่างดูตรงแมปด้านขวาขวาบนน่ะ น่ะเราอยู่ข้างล่างเนี่ย ข้างล่าง
เออ
ด้านขวาลงมาด้านขวา
อ้าวมาโปเป็น ติดเลยก็สิไม่อยากร้องเพลงอะ
ไม่ติดหรอกเสียงแบบเนี้ย
ได้หัวใจ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงขึ้นก่อน
เอาด้วยพ่อ
นี่แอดแวน
เอาหัวใจกูได้ละ โอ้ย หัวใจมี11ดวง
ไม่นะมันเยอะกว่าเรา
เกม แก๊ป ไก่ทอดกระเทียมกับไข่
ใครเจอเขาเครื่อง
เจียวไข่เจียวต้องไข่เจียวหมูสับไปเลย
ไปเลย
กินก่อนเลยไม่ต้องรอเลย2 ทุ่มแล้วจะได้พักผ่อนไงแก๊ป
ครับจะไปครับ
มึงทั้งปีมึงอ่ะรอ
เจอนะ
<laughs>
เฮ้ย
คืนนี้ไม่ได้สู้กับบอส 100% Confirm by the Greatoc
เราหาไม่เจออ่ะมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เรารู้แล้วมันอยู่ไหน ออกเซิร์ฟเข้าใหม่
เอาแล้วเจ๊ไปไหนอ่ะ
ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ จะได้อยู่บ้าน
เรามา กดมั่วกัน
เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อน
โอ้ย
สู้บอสคืนนี้ไม่น่าทัน เอาไว้คืนอื่นแล้วกัน แต่ครับไปก่อน
ไม่ไหวแล้วจ้าเกสกดออกไม่ได้
อะไร
กดออกไม่ได้
ทำไมถึงออกไม่ได้
กด control แล้วกดออกมันกดตรงไหนอ่ะ
ปรับตรง control เหรอ ไม่ใช่ control เกมปรับปุ่ม Inventory ไว้ตรงไหนล่ะ
กดไว้ตัว E
ก็กดตัว E อ่ะ แล้วก็ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ มันจะกลับบ้าน
กดตัว E กดแล้วกดอะไรต่อ
ก็กด setting แล้วกด save and exit ด้านล่างสุด ด้านล่างซ้าย แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟใหม่
โอ้กูงงตั้งนาน เดี๋ยวมากินข้าวก่อน
ไม
<coughs> เสียงแหบแล้ว
่ทิ้งเราไว้อย่างนี้ได้ไง
เจมส์โหลดมอนมือถือดิเจมส์
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว เดี๋ยวว่านะ
มันไป craft อะไรได้วะเนี่ย แม่ตอนนี้นะครับผมอยู่คนเดียวอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไว้แค่นี้ก่อน ผมจะรอดจากที่นี่ไหมก็ติดตามชมกันคลิปหน้านะครับผม